วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจครับของการเดินทางมาเยี่ยมชม
อะไรครับ
กิจการของร้านเสริมสวยในเขตกำแพงแสน อันนี้เป็นครั้งที่สองที่เรามาด้วยกัน วันนี้เราจะมาดูกันว่าเขตกำแพงแสนมีธุรกิจที่เป็นแบบไหน แล้วก็ความเป็นอยู่เป็นยังไง และปัญหาของเขาเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราก็จะไปดูกันครับ วันนี้คณะกรรมการเรามาด้วยกันหลายท่าน ก็วันนี้เราจะมาดูเจ้าของสถานที่ก่อนหนึ่งคนนะครับเขาคือคุณหญิงหน่อยนะครับผมเราเข้าไปข้างในของร้านคุณหญิงหน่อยกันเลยนะครับผม
ครับท่านประธานชมรมช่างผมเสริมสวยจังหวัดนครปฐมนะครับท่านประธานเทิดศักดิ์อุ่นสิรินะครับได้มอบกระเช้าของที่ระลึกแด่เจ้าของพื้นที่นะครับคือน้องหน่อยนะครับอยู่ในกลุ่มที่เป็นคณะกรรมการบริหารนะครับหนึ่งกระเช้านะครับเพื่อเป็นการเริ่มต้นของการเดินเยี่ยมนะครับร้านเสริมสวยในเขตของ กำแพงแสนนะครับ เจอกับคนรู้จักมั้งครับ
อันนี้เป็นคณะเป็นสมาชิกของเราอยู่แล้วครับ
อ๋อดีครับได้มาเยี่ยมชมครับ
เมื่อวันเมื่อวันนั้นเข้าไปงานที่ที่งาน
อ๋อครับครับเอาน้องยืนขึ้นมา
เออถ่ายรูปหน่อยครับ
ยืนขึ้นมาถ่ายรูปกับท่านประธานหน่อยครับอืมอืม อ๋อนี่เป็นสมาชิกครับอ่าเข้าท่าเลยครับ ครับ น้องกุ้งนะครับของร้านคณะ เป็นสมาชิกของเราอยู่แล้วนะครับวันนี้พอดีประธานเทิดศักดิ์อุ่นสิรินะครับมาเยี่ยมผู้ประกอบการในธุรกิจเสริมสวยของกำแพงแสนนะครับพอดีมาเจอน้องเขาก็เลยได้ทำการต่อสมาชิกและตอนนี้ถึงขั้นตอนการมอบของที่ระลึกนะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์นะครับเป็นแชมพูและเซรั่มบำรุงเส้นผมนะครับครับ ครับวันนี้มาเยี่ยมชมนะครับกิจการของผู้ประกอบการชมรมช่างผมเสริมสวยนะครับ นี้ที่ร้านฝนแฮร์สตูดิโอนะครับครับ กับนี่หน้ามอเกษตรกำแพงแสนนะครับ นี่ก็เป็นหน้าร้านจันจานะครับตัดผม ครับ ร้าน Cutting Hair นะครับ หน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับ ประธานเทิดศักดิ์อุ่นสิรินะครับ วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมชมร้านแล้วก็เชิญชวนสมัครเป็นสมาชิกของชมรมเสริมสวยจังหวัดนครปฐมนะครับ แล้วก็มอบของที่ระลึกให้แก่เจ้าของร้านนะครับ ครับ ครับ ที่สถาบันแฟชั่นทรงผมนะครับ ร้านแจกจ่ายนะครับ หน้ามอกำแพงแสนครับ วันนี้ได้มาเชิญให้พี่เจ้าของร้านต่ออายุสมาชิกนะครับ พี่ก็เป็นสมาชิกชมรมอยู่แล้วนะครับ พร้อมทั้งประธานเทิดศักดิ์อุ่นสิรินะครับ มอบของที่ระลึกแด่คุณพี่เจ้าของร้านนะครับ ครับ